ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กรีดยางแล้วพี่น้อง ตอนบ่ายๆ มื้อนี้กรีดยางกลางเว็นพี่น้องเอ้ย กรีดยางแล้วแล้วเราสิลง ลองมาซิดเบ็ดลองเบิ่งพี่น้อง มันเป็นอะไร ถึงแล้วบ่ได้มาซิด มาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นมื้อนี้ รอเวลา ไปหยอดน้ำกรดยางพี่น้อง มาลองมึงรู้เป็นไดสิได้อยู่บ่หรือจังใด มาพี่น้องมาลองมึงก่อน นี่แหละเอาแถวนี้แหละพี่น้องไว้ลองซิดเบิ่งแถวนี้แหละ ถ้ามันบ่กินหม่องนี้ก็ย้ายไปหม่องใหม่ หาหม่องมันกินมันอันนั้นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ลองมึงก่อนหม่องนี้ก่อน ทดสอบเบิ่งหม่องนี้ซะก่อนพี่น้อง ไป อืมปลายังโอ้ปลาขาวอันนี้ <laughs> ปลาขาวพี่น้อง นั่น ฮันดี ฮันดีพี่น้องปลาขาว <laughs> เอาพี่น้องเลย ตัวจากนั้นก็สิเอาไปเฮ็ดเหยื่อ รอบกบพี่น้อง เอารีบแล้วรีบแล้วโอ้ยทิ่มลงแล้วเอาเลย โอ้ยปลากาใหญ่พี่น้อง เออได้การคือแบบนี้ <laughs> โอ้โหปลากาใหญ่พี่น้องเอ้ยพุระพุระ โอ้ โอ้ได้การได้การพี่น้องตัวปลากาก็ได้ โอเคเลยแบบนี้เออจังสิแม่มันจังแม่น อะดี เอา ได้ปิ้งแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้ปิ้ง เอาตัวหนึ่งแล้ว อะดี อะดีพี่น้องเอ้ยเอาก่อนพี่น้องเอ้ย อืม หั่นหั่นปลากาพี่น้องอันนี้ <laughs> โอ้จมสองเทื่อเนาะ โอ้ ดิตัวปากกาพี่น้อง ดิ นั่น นั่นพี่น้องอันนี้ปากกา เอาได้การอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยซ้ำซาได้ไปหยอดน้ำกรด ยาง ไปเก็บก่อนพี่น้อง ปลายังพี่น้อง โอ้ทิ่มลงหลุมวื้อเลยนั่นปากกา กาใหญ่กาใหญ่อ๋อ อันดี อันดีพี่น้องตัวปากกาผู้อา โอ้ยได้การ <laughs> ทิ่มลงแล้วเอาเลยเกือบบ่ทันพี่น้อง โอ้ ผู้อา ตัวใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยได้ปิ้งอยู่หรอกพี่น้องมือนี้ อันมันเป็นแน่นี่ เอาพี่น้องเอาก่อนเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ปลายังอันนี้ ปลากาปลากา ปลากาใหญ่พี่น้องฮะดิ อ่อนโอ้ยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยได้อีกแล้วพี่ละตัวปลากา โอ้ ได้การพี่น้องฮะดิ ตัวงามๆเลยพี่น้องเอ้ยตัวปลากาก็ได้โอ้ได้การได้การ เอา มันแบบนี้แม่มันจังแม่นพี่น้องเอ้ย เอาเก็บก่อนพี่น้อง อืมปลาเถอะ เบิ่งดูโอ้ยปลาสะแงงอันนี้ นั่นปลาสะแงงพี่น้องเอ้ย นั่นอันดี อันดีตัวปลาสะแงงก็ได้ อันดี <laughs> เออ อันดี ใครอยู่พี่น้องเอ้ยปลาสะแงงก็เอา เอาลูกเดียวปลาสะแงงก็ได้นี่แหละมันคล่อง ปลาสะแงงนี่แหละ อันดี เอาเอาเก็บก่อนพี่น้อง เอา ดึง ดึง อือฮาดีฮาดีโอ้ปากกาพี่น้องนั่น ฮาดี ฮาดีปากกา <laughs> โอ้ได้การอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ลองรู้มือนี่หมานลองดู มาหากิน ซ้ำซาได้ไปหยอดน้ำกรดยางพี่น้องฮาดี ตัวปลากระได ได้การอยู่เอาเอาก่อนพี่น้องเอ้ย เอาจังหวะนี่ปากกาพี่น้องนั่น โอ้ โอ้บาดเสียวรถ ปลาลงแล้วมันเอาโลดเนาะ โอ้ปากกาใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย ตัวปากกาพี่นะพี่น้อง โอ้ยได้การเป็นนี่ พูระตัวปลา พี่น้องเอ้ยมือนี่หมานแล้วมือนี่ <laughs> ได้การพี่น้องนะ ตัวปลาเอาเอาก่อนพี่น้องเอ้ยเก็บก่อน อืม อืมอืมปลาหยังอันนี้ โอ้ปลารดพี่น้อง ปลารดก็ได้บาทนี่ โอ้ ปลารดก็กินพี่น้องเอ้ยพี่ละ ตัวปลารดก็ได้ โอ้เดี๋ยวเอาก่อนเอาก่อนพี่น้อง เออสิแม่ โอ้ได้ ปลารดนี่มันได้การแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้มาดิ้นแท้นี่ ปลารดนี่ต้องถุงมือได้พี่น้องเอ้ยพูระตัวปลารดพี่น้องตัวใหญ่ได้ พูระ ได้การอยู่พี่น้อง เออมือนี้หมานอยู่ได้ <laughs> หมานรถปลารดพี่น้องมือนี้ เออ โอเคไปพี่นี่พี่น้องเอ้ยเอา เก็บก่อนพี่น้องเก็บก่อน เอา เอาเอา เอาดึง ดึง อือ อือปลายังโอ้ปลากาพี่น้องปลากาใหญ่ โอ้ อุดาอุดาตัวปากกาพี่น้อง โอ้ยคัก นั่นตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เออสิแม่มันได้การ ได้การได้การพี่น้องมือนี่ โอเคหมานอยู่พี่น้องเอ้ยปากกามือนี่หมานแต่ปากกานะพี่น้องมือนี่ได้การอยู่ เอาเอาก่อนพี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้อง มาหยอดน้ำกรดแล้วบานนี้ มันสิค่ำพี่น้องเอ้ย มาหยอดน้ำกรด เด้ปลากระไดพี่น้อง ได้อยู่ได้ ได้หลายตัวอยู่พี่น้อง ฮะนะ ปากกามีแต่ตัวใหญ่ๆนะไปบุเดียวนึงเลย <laughs> มึงตัวปากกาผู้พี่น้อง ได้หลายตัวมือนี่ ดีกว่าบ่ไปพี่น้องหาอาหารแรง ปิ้งแรงนี่นะพี่น้อง นี่หยอดน้ำกรดแล้วแล้วก็เมื่อละบาดนี้ นี่ปลา ได้การอยู่ เป็นนี่ก็ได้การเลยพี่น้องเอ้ยมึงตัวป่าผู้นะผู้นะตัวปลากาผู้นะ ตัวใดก็ได้บ่แม่นตัวน้อยๆเด้พี่น้องเอ้ย สะอ่อนตัวป่าพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังดอก อื้อ เอาสำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ